ข้อเสียของการมีของเทพ แล้วเล่นไม่ดี ก็จะโดนประณามอย่างนี้ <laughs> ดูไปดูมาอายุเท่ากันหมด <coughs> โอไลออน
Three, two, one, brawl!
ไหน ฉันอยู่ไหน อ้าว มีคนหลุดตี้ ทีบลงไป ไปเอาตรงนู้นเอ้ย ไป ไม่ขึ้นเอ้ย เอ้ย อุ้ยฟันลงมายังไม่ได้ เอ้ย อืม อันแน่ เอ้ย บ้าบอ อืม <laughs> โอ๊ย
รับไม่ได้รับไม่ได้อย่างรุนแรง
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
นี่แน่ ผมไปเถียงกับเน็ตมาพี่เมื่อกี้ไปสู้กับเน็ตมา
อ้อย นี่แน่เอ้ย
เน็ตมันบอกว่าใช้ไม่ได้นะ เนี่ยเห็นไหมนี่แน่นี่แน่ผมจะจัดการพี่ด้วยนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แน่
โอ๊ย
<laughs>
ทำไมมีของแถม
นี่แน่เอาไม่โดน มันเนี่ยเมื่อกี้ผมจะปาระเบิดใส่พี่ได้แหละมีคนบัง นี่แน่ เห็นไหมผมบอกแล้วผมว่าโอ้โห ครับ หน้าผมก็หันหลังด้วยนะ นี่ต้อง
ฝากเข้าได้
เฮ้ย เฮ้ย ซื้อตัวละครนั่นแหละวะเนี่ย โอ้เงินไม่พอ มีแค่นี้เหรอ พี่เราอ๋ออ๋อ
อ่ะฮะ
กด R1 ได้ผมลืมไป โอ้โหตัวนี้ผมอยากได้แพงแพง
อืม
5,400เลยเหรอ เออยอมก็ได้ ก็ได้ก็ได้โซซี่จังอะ
5,400อยากได้ trash บาลาซา
ขี้โกงครับ
ฮะ
ผมจะไปฟ้องแอดมินครับ ผมจะไปแจ้งด้วยนะ
ขอบคุณครับต้อมขอบคุณสำหรับบิดครับ
Ubisoft ก็จะแจ้งเอาสิเอาสิเกม Ubisoft นะ
เหรอ
หรือเปล่า เดี๋ยวดูใน Google อีกทีแล้วกัน
Three, two, one.
อ้าวผมเป็นตัวอะไรเนี่ย อ๋อโรบินโอเคโรบิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อยคนร่วงเลยนี่
โอ้ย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 โดนทำร้ายด้วยร่างกายครับโดนทำร้าย
ลงไปซะ แน่เฮ้ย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 
อ้ายว้าย
เออ
ฟืนประตู
ลื่นร่วงไป
ลื่นสบู่สำเร็จรูป
เฮ้ยไปต่อยกันเองสิเฮ้ยเฮ้ยใครวางกับดักไว้
อ้ายระเบิดผมพี่ไม่เยี่ยมทำไมผมตายเลย
ไปสู้กันเองไปสู้กันเอง
ไม่น่าเลยวางระเบิดแล้วเป็นภัยกับตัวเองมาก
อืม อะไรไหนเอ้าหาตัวเองไม่เจอโหเอ้ย ไอเราก็แบบเอ๊ะตัวอยู่ไหน อื ม
ผมยังไม่รู้เลยตัวเองเป็นใคร
นี่แน่ไปซะไปซะไปซะ
พี่อะไร ไปซะไปซะ
คิดว่ามีแต่ท่ามีแต่คิดว่ามีแต่ท่าระยะไกลเหรอ
ไปซะ พี่ว่ามีแต่ท่าระยะไกลเหรอ ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย <laughs> ต่อจะไม่ใช่ระเบิด
อือหือโดนอีกแล้ว
อุ้ย พี่เห็นเหมือนผมไหม
ฮะ
เมื่อกี้
โอ้โหเก่งจริง เก่งจริง
สู้กันบนอากาศแล้วเดี๋ยวผมรออยู่บนพื้น
<laughs> เออสู้บนอากาศแล้วเนี่ย
อ้าตาย
เฮ้ยนี่จะเก่งไปไหนเนี่ยฮะ
โหตัวนี้เวทวะเนี่ยเวทเกมเอเปกเข้ามาเกมเองแต่แค่เป็นทราย
อืม ดูมันดูมันดูมันเอาจะตายเลยนะ
เนี่ยผมต่อยมันไม่เป็นไรเลยอ่ะมันไม่ปิวนะอ้าวอย่าเพิ่งปิว
เออ
พี่ เราบอกเจรจากันไหม
อืม
เจรจากันไหมอุ้ยไม่โดนอ้าย
ดูมันอู้ติ เล่น เล่นดีไป
นี่แน่
เฮ้ยอืม
อ้าว <laughs> ผิดคน อ้าวผิดคนไอ้นี่ก็ผิดคน
อะไรจะเล่นเก่งงั้นเชียว
อ้าว ระเบิด อยากผมได้ถึงระเบิดปิวเลยเห็นไหม โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษ
อืมเหมือนมันมากันเหมือนมันมากันสองคนอืม
โอ้ยสองคน
โอ้ยระยะยิง ไป เออเออดูมันดูมันยังจะ last shot ชาวบ้านด้วยนะ
Five, 4, 3, 2, 1.
ให้แสบจริง
เอ้ย
ไอ้
สวยเลยเนี่ยภาพ
ให้แสบจริง ยังจะ last shot ชาวบ้านด้วยนะ
โอ้โหพี่มันมงกุฎอะไรเลยอ่ะพี่มันเป็นมงกุฎทอง
เออ เอาไปเลยแสดงว่าวันๆไม่ทำอะไรละเล่นแต่เกมนี้